ถ้าเคยอยู่เกาหลีด้วยตัววีซ่า อี เก้า หมด tag แล้วกำลังจะขอ F หก ไม่มีใบ TOPIK ได้ไหมคะคำตอบคือมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดในกรณีอ่าเดี๋ยวขอยกตัวอย่างลูกค้าของมาดามเลยนะคะสำหรับคนนี้นะ คนแรกก่อนนะ คนแรกนี้นะคะเขาเคยมีวีซ่า อี เก้า นะคะ แล้วก็หมด tag ไป สองถึงสาม ปีแล้วนะคะเขาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็ไปพบรักกับสามีคนเกาหลีนะคะ แล้วก็ยื่นวีซ่าแต่งงาน F หก ผลปรากฏว่านะคะเคสนี้สถานทูตยังไงก็ขอใบ TOPIK นะคะ หรือเรียกไป test ข้อสอบภาษาเกาหลีนะคะ แต่โชคดีค่ะที่น้องเขา test ผ่านนะคะวีซ่าก็ผ่านค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดหมด tag ไปแล้วแล้วน้องยื่นที่ประเทศไทยนะคะ อันนี้สถานทูตยังจะขอผล TOPIK ค่ะ หรือเรียกไป test ภาษานะคะ ดังนั้นการอยู่เกาหลีนานอยู่กี่ปีนะคะ ถือวีซ่า อี เจ็ด อี เก้า เอฟ หนึ่ง หรือใดๆมาก่อนนะคะ ก็ยังต้องใช้ผล TOPIK อยู่ค่ะ อ่ะ อีกเคสหนึ่งนะคะ คนนี้ก็ลูกค้ามาดามเหมือนกันนะคะ คนที่สองค่ะ เพิ่งยื่นวีซ่านะคะ ผ่านไปแค่ประมาณน่าจะสองเดือนนะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยแหละ คนนี้นะคะ อีกแค่ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ตัววีซ่า อี เก้า เนี่ย มันจะหมด tag หมดสัญญานะคะ เขาต้องเดินทางนอกประเทศ แล้วน้องเขาก็รีบทักมาหามาดามนะคะ บอกว่าจะยื่นวีซ่าแต่งงานนะคะ แต่วีซ่ามันจะหมดแล้วนะคะ มาดามก็รีบเลยค่ะ บอกว่า โอ้โห อย่างน้อยอ่ะวีซ่าของน้องอ่ะมันยังไม่หมดนะคะ ถ้ายังไม่หมดเนี่ยให้ยื่นในประเทศเกาหลีนะคะ ยื่นที่ตมเขตของเกาหลีสำหรับคนมีวีซ่า อี เก้า อี เจ็ด นะคะ สามารถยื่นในเกาหลีได้ แต่ต้องยื่นก่อนวีซ่าคุณจะหมดนะคะ ดังนั้นเคสนี้นะคะ ทักมามาดามก็ทำเรื่องด่วนจองคิวให้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ไปติดต่อยื่นที่ตมเขต เพราะยื่นที่เกาหลีนั้นนะคะ เอกสารน้อยกว่านะคะ เงื่อนไขต่างๆก็น้อยกว่ายื่นที่ประเทศไทยนะคะ เพราะสถานทูตเกาหลีจะคัดกรองเยอะมากนะคะ ถ้ายื่นที่เกาหลีมันก็เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าการคัดกรองอะไรต่างๆ คือมันจะง่ายกว่านิดนึงนะคะ ดังนั้นเคสนี้นะคะ โชคดีมากที่จองคิวแล้วมันมีคิวนะคะ น้องเขาก็ได้ยื่นที่ประเทศเกาหลีโดยไม่ต้องใช้ผล TOPIK นะคะ ดังนั้นสรุปให้ฟังง่ายๆค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดามเล่าให้ฟังเคสนี้ยื่นในเกาหลีนะคะ รอผลวีซ่านะคะ ทั้งที่วีซ่า อี เก้า เนี่ยมันจะหมดนะคะ อีกแค่ไม่ถึง สอง สัปดาห์ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น F หก ได้ภายในไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ น่าจะประมาณ สาม สัปดาห์กว่าก็ได้ F หก เลยนะคะ ดังนั้นใครซึ่งวีซ่า อี เก้า อี เจ็ด จะหมด แล้วคุณก็รู้ว่าการถือวีซ่า อี เก้า อี เจ็ด เนี่ยข้อด้อยนะคะ มันค่อนข้างจะมีเช่น เวลาที่คุณไปรับจ้างงานอาร์ไบนะคะ รับจ้างไม่ได้นะ อะไรที่มันไม่ตรงกับสัญญาจ้าง แล้วถ้าเกิดว่าตมไปตรวจเจอเนี่ยผิดนะคะ มีความผิดแล้วมันจะมีผลการต่อวีซ่านะคะ หรือมีผลกระทบอะโดนค่าปรับอะไรด้วยนะคะ คือเขาเรียกว่าคุณทำผิดกฎหมายนะคะ ดังนั้นใครที่ถือ อี เก้า อี เจ็ด แล้วอยากเปลี่ยนเป็น F หก ให้รีบเปลี่ยนเลยนะคะ เงื่อนไขข้อกฎข้อแม้ของวีซ่าประเภททำงานนะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ใครเปลี่ยนเป็น F หก ได้เร็ว คุณถือ F หก เกินกว่า สอง ปีขึ้นนะคะ คุณสามารถไปสู่การสอบสัญชาติเกาหลีได้ คนที่ถือ F หก เนี่ยข้อดีมันเยอะกว่ามากนะคะ เช่น ทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ คุณอยากจะเชิญญาติพี่น้องมาด้วยตัว อี แปด การเกษตรนะคะ หรือจะเอาพ่อแม่มาเลี้ยงหลานด้วยตัววีซ่าติดตาม เอฟ หนึ่ง นะคะ หรืออยากจะไปสู่การสอบสัญชาติเกาหลีก็ได้นะคะ หรือจะทำงานทำธุรกิจอันไหนก็ได้ หรือจะซื้ออสังหาเป็นชื่อของตนเองได้นะคะ ดังนั้นหลายคนถามว่าหนูถือ อี เก้า กับ อี เจ็ด อยู่หนูจะเปลี่ยนดีไหมมาดามแนะนำค่ะ สมควรเปลี่ยนอย่างยิ่งนะสำหรับคนที่มองถึงอนาคตการไกลนะคะ ที่คุณอยากจะได้ไปสู่การสอบสัญชาติเกาหลีนะคะ หรืออยากจะได้ข้อประโยชน์อื่นๆเกี่ยวข้องกับตัววีซ่าแต่งงาน เอฟ หก วีซ่าแต่งงาน เอฟ หก เป็นวีซ่าซึ่งแต่งงานกับคนเกาหลีนะคะเขาให้โอกาสมากเพราะคุณมีคู่สมรสเป็นคนเกาหลี เขาจะมองว่าคุณมันมีอนาคตมากอะค่ะ คือเหมือนกับว่ามันจะต้องช่วยเหลือเพราะคุณคือ คู่สมรสของคนเกาหลีเขาก็ต้องดูแลประชาชนคนเกาหลีของเขา เมื่อมีสามีภรรยาเขาก็ต้องทำทุกอย่างที่เอื้ออำนวยให้ชีวิตคู่อ่ะมันสามารถเติบโตไปด้วยกันได้เนาะ แต่ถ้าเป็น อี เก้า กับ อี เจ็ด อ่ะคุณก็คือวีซ่าทำงานซึ่งอนุญาตให้ต่างชาติ แต่ถ้าเกิดว่าต่างชาติคนนั้นทำผิดเงื่อนไขไปรับจ้างอาร์ไบหรือขับรถผิดกฎนะคะ มันค่อนข้างที่จะโดน strict โดนข้อหาแรงมากกว่านะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ากฎเกณฑ์เข้มงวดอ่ะมันจะเยอะกว่านะคะ มันจะโดนค่าปรับโดนอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เอาเป็นว่านะคะมาดามแนะนำถ้าใครอยากจะเปลี่ยนมาเป็น เอฟ หก เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนที่ในเกาหลีเนี่ยรีบเปลี่ยนเลยนะคะ หรือใครทำเอกสารเองไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนนะคะอ่ะทักมาค่ะมาดามรับยื่นวีซ่าที่ในเกาหลีนะจริงๆอ่ะรับยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก ในเกาหลีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผีน้อย Over Visa หรือถือ อี เก้า อี เจ็ด ดี สี่ นะคะ หรือวีซ่าอะไรอยู่ในเกาหลีก็ตาม ถ้ามีวีซ่าระยะยาวมันยื่นในเกาหลีได้ แต่สำหรับผีน้อยต้องกลับไปยื่นที่ประเทศไทยนะคะ ดังนั้นใครอยากใช้บริการงานปรึกษาก่อนนะคะ หรืออยากได้แพ็กเกจงานวีซ่าเลยมาดามทำให้ทั้งหมดมีล่ามคนเกาหลีคุยให้ หรือทำแค่เอกสารมีทั้งหมดค่ะ ทักมาปรึกษาที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามก่อนได้เลยค่ะ